ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Hello everyone welcome to Lifestyle by Bai Buriram นะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตเหตุการณ์และก็สถานการณ์ล่าสุดนะคะใน รัฐควีนสแลนด์นะคะ ประเทศออสเตรเลียนะคะเพื่อนเกิดอะไรขึ้นนะคะ เราก็จะมาฟังกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังนะคะอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆในตอนต่อไปนะคะนี่นะคะเมื่อเช้านะคะทางรัฐบาลนะคะ ก็อัปเดตมีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกแล้วนะคะพี่น้องนะคะ ในรัฐควีนสแลนด์นะคะเพื่อนเนาะก็มีการล็อกดาวน์อีกแล้วนะคะหกพื้นที่นะคะ ในหกพื้นที่นี้นะคะมีการล็อกดาวน์เนื่องจากว่ามีผู้ติดเชื้อนะคะเนาะ และก็มีเมืองอะไร ก็มีเมืองโกโคสนะคะ เมืองโกโคสซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะเพื่อนมี Surfers Paradise นะคะเป็นสถานที่ที่ ชาวต่างชาติชอบเข้ามาท่องเที่ยวในเมืองโกโคสนะคะในรัฐควีนสแลนด์นะคะ เมืองนี้ก็ล็อกอีกแล้วนะคะล็อกดาวน์อีกแล้ว และก็มีมอร์ตันนะคะมอร์ตันนะคะ และก็ โลแกนนะคะ และก็ เมืองโลแกน เมืองมอร์ตัน เมือง ปาล์มบีชไอแลนด์นะคะ และก็ อีกสองเมืองจำไม่ได้นั้นเพื่อนขอโทษขออภัยนะคะ ดูข่าวเมื่อเช้านี้เองนะคะจำไม่ได้สองเมืองนะคะเพื่อนเนาะก็ให้กำลังใจวนไปนะคะ ที่นี่ถ้ามี อะไรนิดหน่อยนะคะ ก็จะล็อกดาวน์ทันทีเลยนะคะ ล็อกดาวน์ก็ดีก็ดีดีอย่างเสียอย่างเนาะเพื่อนการล็อกดาวน์ก็ทำให้ ได้ทำการรักษา ได้ง่ายเนาะแต่ก็มีผลกระทบ ในด้านเศรษฐกิจของประเทศหลายๆอย่างนะคะเพื่อนคน คนต้อง หยุดงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพื่อนเป็นปัญหาโลกแตกที่ว่ายังแก้ไขกันยากนะคะ ในในออสเตรเลียเขาก็พยายามแก้ไขเต็มที่แล้วนะคะเพื่อนนะ แต่ก็ดีกว่าประเทศเราอยู่นะคะในการที่จะแก้ไข ประชากรตรงที่โดนล็อกดาวน์ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็ทางช่องของเราก็อยู่ในรัฐควีนสแลนด์นะคะเพื่อนเนาะก็มาให้กำลังใจกับทุกคนที่อยู่ในในรัฐนี้นะคะในรัฐควีนสแลนด์นะคะเพื่อนๆที่อยู่ในโซนโกโคสนะคะมีหลายคนที่อยู่ในในในเมืองนี้เนาะใน ตามที่พี่ใบได้รับรู้มานะคะก็มีหลายคนที่อยู่แถวๆที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนาะก็ให้กำลังใจนะคะเพื่อนเนาะและก็ หนทางที่จะได้เปิดประเทศนั้น จะเกิดขึ้นง่ายไหมนะคะเราก็ต้องดูสถานการณ์ ในตอนต่อไปนะคะเพื่อนก็มีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ของช่องเรานะคะ ก็คอยติดตามว่า เมื่อไหร่ประเทศออสเตรเลียจะถึงจะได้เปิดประเทศนะคะ เพราะว่าพอเหตุการณ์มันเริ่มจะดีนะคะ มันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะทำให้การยืดเยื้อก็ก็เกิดขึ้นนะคะ การที่จะเปิดประเทศก็มีการยืดเยื้อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ มีผลกระทบเหมือนกันนะคะ กระทบเป็นอย่างไรนะคะ การที่เราจะงดเที่ยวบินหลายๆอย่างนะคะ ในการที่ จะนำชาวต่างชาติเข้ามานะคะ หรือว่าไม่ใช่ชาวต่างชาติแต่ว่าเป็นคนประเทศของเราเองเข้ามามันก็ ยากนะคะในการที่จะกักตัวเนาะก็เป็นอะไรที่ ยากและก็ต้องใช้เงินเยอะนะเพื่อน เพราะว่าแม้แต่คนประเทศออสเตรเลียเองที่ยังอยู่ตามต่างประเทศนะที่ว่าเขาจะต้องนำเข้ามานะนำคนประชากรของเขาเข้ากลับสู่ประเทศนะคะเพื่อนก็ยังต้องมีการกักตัวและก็ค่ากักตัวก็แพงเนาะเพื่อนๆเป็นอะไรที่ ยากนะคะ วันนี้นะคะเรามาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะคะในรัฐควีนสแลนด์ให้ฟังนะคะเพื่อนถ้าเกิด ถ้าเกิดมีอะไรดีๆนะคะ มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นเราก็จะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะอ๋อนึกออกแล้วนะคะ Townsville นะคะ Townsville นะคะ ที่มีการ ล็อกดาวน์นะคะเพื่อนเนาะขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องไปก่อนละเด้อนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย